สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูคนครับ เช่นเคยครับมาพอพบพอกับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศเช้าเช้าสวัสดีครับแม่วานสวัสดีครับ
ดีค่ะ <laughs> สาวเด้
เช้าทุกมื้อแม่เช้าทุกมื้อ
สาวทุกมือเนาะ
ครับเมื่อวานยังเช้ากว่านี้
จะเป็นดูเถอะเนาะโอ
เมื่อวาน้เจ็ดโมงเช้าแม่
ยจะเป็น ใช่อยู่ผู้ดูนั่น
มันอยู่ไกลเด้
เออ
ความขี้คร้านบ่มี
ความขี้ขลาดมันมีสำหรับอันคน
ในหัวผมดอก
คนขี้ขลาดเท่านั้นที่บ่รวย
แม่นครับเราต้องขยันเด้เพราะว่าเรา
คนขยันนั่นต้องรวย
เป็นช่วงไต่เต้าเราต้องขยันอย่างน้อยแม่
แม่นโอ้ยจะเป็นดีหลาย
ผมบ่มีคร้านดอกผม
ดีหลายมาแต่เช้าแต่เที่ยว
ครับ
ถ่ายโอ้ยจะเป็น หาเอา
ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆบรรยากาศฝนปรอยๆจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
เงิน หาเอาแม่น แม่น หาเอาหาเอา
อืมเหงา
<laughs> การใส่บ้านมาอยู่
เหงาบ่อยู่ผู้เดียว
ฮะ
เหงาบ่
โอ้ยธรรมดาอยู่ใกล้แน่อยู่
<laughs> ก็สิมิดๆจักหน่อยเนาะ
<laughs> มิดมิดจังหน่อย
อืม
<laughs> มิดมิดแน่อยู่ใกล้แน่
มี มีเมมีเมนูใดไว้ท่าอาจารย์ผมไปอาจารย์กานต์ชัย
<laughs> โอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย
ติว่าคิดไว้ไปซั่นเนาะคิดเมนูไว้ไปซั่นเนาะ
<laughs> บ่ได้คิดดอกวิหยังก็เฮ็ดไป
เนาะ
วิเฮ็ดกินนั่นเฮ็ดกินก็สิได้ฮู้
ครับอืมเฮ็ดตามวัตถุดิบที่เรามีแหละเนาะ
เฮ็ดตามวัตถุดิบที่มี
อืมเอาเอาเอาแม่
คันมีก็เฮ็ด
สวัสดีตอนเช้าครับผม
แต่บ่มีก็ไปกินโลครัวใหญ่บัดนี้
อ๋อ
เออบ่มีก็ไปกินอะไรหยังก็อยู่นำเด็กน้อยบัด
ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆฝนปรอยๆพี่น้องมึง ครึ้มๆจักหน่อยแล้วเย็นเย็นเย็นดี หลังจากเมื่อคืนฝนตกมาอย่างคักเลย ตกเบิดมื้อเบิดคืน เบิ่ง
ตกแห้งเนาะ
ครับแปลงนาของเราก็เหมือนเดิมครับ
เอ้ย แปลงนาก็ยังน้ำเต็มเหมือนเดิม
น้ำขัง <laughs> บ่ส่งส่งสิลดก็บ่ลดจักเทื่อ
บ่บ่ลดดอกคือสิเพิ่มล่ะ
<laughs> เอ้าจักหน่อยก็ซอยกันดำนาละดำนาซอยกันเนาะ
อากาศดำนาอย่างเดียว
ครับ เดี๋ยวรอเพิ่นกลับมาจากมินิคอนเสิร์ตกันคิดว่านะ ยายยายเราก็เมื่อบ้านดิแม่
ยายเราก็ไปกรุงเทพเหมือนกัน
อ๋อไปกรุงเทพเหมือนกันเด้อ๋อไปเบิ่งลำแพนเนาะ
บ่แม่ ไปเบิดทุกคน
อืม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 
ไปอยู่
ครับมา
เรื่องค่อยใหญ่ประเทศยังกินมื้อนี้
เดี๋ยวเพิ่นสิไปส่องเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นได้หยังกิน เดี๋ยว
โอเค
ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆให้เพิ่นได้เบิ่งกันตากฝนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อาคารสำนักงาน บ้านก็ยังบ่ทันได้เข้าเนาะผู้รับเหมาบ่ได้เข้า บรรยากาศช่วงเช้าๆก็สิเงียบๆจักหน่อยลูกๆยังบ่ทันได้ตื่นครับ พักผ่อนกัน ไปถามข่าวแม่ไข่กันนะได้อิหยังกินน้อเช้านี้ สวัสดีครับ แม่ไข่สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ได้หยังกิน เดี๋ยวเอามีดลบ
วันนี้จะมีเมนูผัดกะเพราตับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เออเอาเอามีดลบให้ผมตรงไหนนะ
ผัดกะเพราตับค่ะ
อ
วันืนี้
มกะเพราตับโอ้
จ้า
กำลังเตรียมวัตถุดิบนะพี่น้องเนาะ
เตรียมผักไว้
กะเพราตับโอ้อยากกินน้ำเถอะวะ ตับหมูหรือตับไก่แม่ตับหมูเนี่ย
ตับไก่ค่ะ
ไก่เตะอ๋อเหมือนกับ
แม่นจ้ะ
เครื่องกะเพราเครื่องในเนาะ
ผัดกะเพราตับไก่
กำลังเตรียมของเตรียมวัตถุดิบอยู่
เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อน
ครับ
ในในเวลารอข้าวเหนียวสุก
ขอได้ป่ะเนี่ย ฮะ ขอได้ป่ะเนี่ย
ได้จ้า
ได้อีหลีติ
ได้
ขอหอมดิ
อืมหอมก็ได้
<laughs> นี่
สิกล้าหอมบ่
นี่นะหอมนี่นี่ขอหอมเลยนี่
หอมค่ะๆเด้สิกล้าหอมบ่ล่ะอยู่หั่นสิบ่ให้บ่หอมแล้วให้เด้อนั่นเอ้ยแต่แต่แม่ครัวเฮ็ดยังให้อยู่
อืม <laughs> อื้อหือ ตำตึง
เตรียมพริกหยวกไว้ก่อน
หอมขาวๆ ตอนเที่ยงก็คือเก่ามาเหมือนเดิมตำบักหุ่ง
ค่ะ ตำบักหุ่งเสริม
อืมตอนนี้ก็อาหารจานเดียวไปก่อน
จ้า เด็กๆก็มักแบบนี้นะจ๊ะเบิ่งแล้ว
ครับ
เขาจะมักแบบพวกอาหารไทยผัด
อื มคือเขาต้องเขาก็ต้องศึกษาหน้างานนำมันบ่แม่
แกงกะทิ แม่นจ้ะ
ศึกษาหน้างานนำว่า
เพราะว่าแม่ก็เป็นคนเฮ็ดหม้องนี้เที่ยแรกเด้ที่มาเฮ็ดกับข้าวให้คนหลายๆกินแบบนี้
เออ อืม
แต่ว่าเฮ็ดโรงทานน่ะก็เฮ็ดอยู่แต่ก็บ่
ครับ
บ่ปานนี้นะเพราะว่าเราเฮ็ดอยู่บ้านเราแล้วเราใส่หม้อไปแม่นบ่ล่ะ
ครับครับครับ ครับ
เราบ่ได้มาเฮ็ดในหน้างานแบบนี้แหม
นั่นแต่ว่าแบบนี้เราก็ต้องศึกษาว่าเขามักกินแนวใดแนวใดเนาะ
แม่น เพราะว่าเรานั่นต้องเฮ็ดแบบคือเขาเจ้ากินได้
ลูกๆมักกินแนวใด
บ่แม่นว่าเรามักรสจัด แต่ปกตินี่แม่สิบ่สิกินรสจัดเดะ
อืม
แต่ว่าคันเด็กเด็กมักแบบนี้แม่สิให้เพิ่นชิมเอา
อ๋อเราเฮ็ดกลางๆไว้บ่
มักมักหวาน มักนัวเค็มแบบใดก็คือว่าให้ชิมแล้วว่าเพิ่มอันนั้นอันนี้ก็คือจั่งเพิ่มให้นะ
อ๋อ ตามใจผู้บริโภคเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ให้มันถูกใจผู้บริโภคเลย
แม่น เพราะว่าปกติแม่น่ะสิกินเป็นคนกินรสเผ็ด
อืม
เค็มนิดนิดไปจั่งซั้นนะ
ครับครับครับ
แต่เด็กน้อยอาจจะกินแบบบ่เผ็ด
ติดหวานนิดๆจั่งซี้เด้อ
แม่น
อืมแต่ผมก็ติดมักติดหวานเดะ
จ้ะ เพราะว่าคิดว่าในตอนนี้ก็สิรู้ไปหลายแล้วล่ะว่าเด็กน้อยมักกินแบบใด
อืมเราต้องดักทางเนาะ
คือเน้นข้าวเจ้าอาหารไทย
<chuckles> เออเราต้องดักทางไว้ <chuckles> ต้องเดาทาง
แม่น
<chuckles> แล้วก็ต้องดักไว้
<laughs> ทางเรามักป่นปลาลวกผักตำแจ่วแม่นบ่
อืมครับ
อาหารหลัก แต่เรามาอยู่จุดนี้เราก็ต้องเราก็ต้องเบิ่งนำว่า
อืม ครับ
ทีมงานน่ะ เด็กน้อยมักกินหยัง มักแบบใด เอารสชาติแบบใดคือให้เด็กน้อยชิมนำ เราชิมนำจั่งซี้นะ
อืมครับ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 ก็ต้องเฮ็ดกลางๆไว้เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
อืมกินได้ทุกเพศทุกวัยอืมผู้มักเผ็ดก็ยังเติมเอาเนาะ
แม่น
อืม
แต่มื้อวานนี้ก็คือจั่งผัด มื้อวานนี้
ลูกชิ้นบ่
มื้อนี้วาน มื้อวานนี้ผัดหน่อไม้ใส่ไก่เนาะ
แม่นบ่ ใส่ลูกอ๋อใส่ไก่ติอ๋อไก่ด้วย
ก็คือตามที่เห็นคือเต็มหม้อเลยล่ะ ก็คือเบิด
อืม
แล้วข้าวเจ้าเรา ข้าวเหนียวเราหลายหลายสามหม้อ
อืม
มื้อวานนี้ <laughs> ที่ว่าเห็นเห็นเพิ่นกินได้กินแซ่บก็เราก็ดีใจนำ
อ๋อครับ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 
ดีใจนำ เพราะว่าก็ถือว่า เออ ถือว่าเด็กน้อยมักแบบนี้
ครับผม
มักรสชาตินี้จั่งซี้นะ
อืมนี่เนาะใครก็ฝากถึงลูกๆเห็น
แม่น
ลูกๆได้กินแซ่บแม่ก็ดีใจเนาะ
แม่นดีใจ
ครับ
แต่ว่าคันว่าแม่นบ่แซ่บขาดนั้นขาดนี้ก็เพิ่นมาชิมเพิ่นก็สิรู้จักหั้นนะ
อื
เออเอาใส่อันนั้นเพิ่มนะแม่
ม แต่แม่ก็เฮ็ดเป็นกลางไว้เนาะเพราะว่าเราก็ยอมเอ้ยน้อมน้อมรับคำติชม
แม่น แม่นถูกต้องค่ะ
นะอยากได้แบบใดจัดให้อะเนาะ
แม่น เพราะว่าเราก็นี่คือเป็นหม้องแรกล่ะไปที่เฮ็ดแนวกินให้คนหลายหลายกินแบบนี้
อืม อืม สวัสดีค่ะสวัสดีน้องแบมน้องบอม
ประสบการณ์เราบ่ทันได้มี
เป็นไงลูกซ้อมเต้นเป็นไงเนี่ยโอเค
โอเคค่ะ
สบายมาก
สบายปานใด
แม่มีเหรียญสิบบ่
สบายมาก ต้องบอมเป็นไหนซ่อม
แม่มีเหรียญสิบบ่ค่ะ
สบายมาก อ๋อได้เยอะเนาะ
สบายมากเลย
ไอ้แม่เฮ็ดหยังกินลูกถาม
ไปแหลกน้ำแม่วัน
แม่ เฮ็ดหยังกินลูกถาม
ผัดกะเพราตับ
พ่อแหลม บ่แม่นหนูถามว่าแม่มีเหรียญ
มีเหรียญสิบบ่จ้า
เอาดิ
สิบบ่
โอ้
ไหน
ได้ยิน
เหรียญสิบ
ได้ยินมีเล็ดสิบ
แม่มีบ่
ได้ยินว่ามีหยังกินได้หยังกิน
อ๋อโอ้ยวางสันถามคุยกันทางที่แม่
เมนูนั้นหนูถามไปแล้ว
เอาดิ
เออนั่นแหละก็สิว่าเพิ่นถามไป
โอ้แสดงว่าโอ้ยพ่อหูหนวกตัวลูก
แล้วมีบ่ว่า อืม
ในแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหม
มีเหรียญสิบบ่ได้ยินว่ามีหยังแม่ได้หยังกินบ้างสิ
เออก็จังว่านั่นแหละเพราะว่าลูกก็ถามไปแล้วแม่ก็ตอบไปแล้วหั้นนะความหมายว่า
ข่อยลำผิดตัวนี้ อืม
บอมอยู่พัดกับพ่อทับ
ฝากท้องซะบ่ว่ามื้อนี้ มากินน้ำซะบ่ อืม มื้อนี้เวลาเดิมมันบ่ซ้อมบ่ายสองคือเก่ามันบ่
หกโมงแลงค่ะ
เอ้ามื้อนี้ว่างตัวซั่น โอ้มีมีมีอยู่สามเหรียญอยู่นี่เอาบ่สิ
พอแล้วไปแหลกให้อยู่ค่ะ
อ๋อ
เลี้ยงหัวสิไข่เนาะ
ทางแสดงว่าว่างยาวภาคภาคภาคบ่ายบ่มีเนาะ
ค่ะ
อืมมื้อคืนซ้อมฮอดเด้อบ่ลูก
สามทุ่มกว่านี่แหละค่ะ
สามทุ่ม
โอ้
ฝนตก
อืม
สี่ทุ่ม
ฝนตกแห้งขึ้น
ประมาณสี่ทุ่ม
อืมแม่นอยู่ฝนตกเบิดคืนเลย อืม
แม่เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บ
เอาดังๆดิ ร้องแห้ง
<laughs> เราบ่ได้ยินดอก
เปลี่ยน แม่ ลูกว่าแม่รักเฮ็ดแม่เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆว่าซั่น
โอ้ยอีหลีติล่ะ
อืม
อย่าหยอกอย่าตัวให้แม่ดีใจเด้อว่าซั่น
แซ่บบ่แซ่บก็ติโลดแม่เฮ็ดให้ได้เบิดล่ะ
แซ่บอีหลีค่ะว่าหนูเฮ็ดบ่แซ่บผู้ใดเฮ็ดให้หนูกินหนูแซ่บหมด
<laughs>
อืม นี่แหละถ้าท่าน
คันบ่แซ่บแม่ก็สิได้เฮ็ดแบบ
ถ้าภาษาเหนือเขาว่า
แบบใหม่
ลำก็กินบ่ลำก็กินเด้
<laughs> ติจั่งซั้นบ่
<laughs> แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินนะ
แซ่บบ่กินแซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
อาจารย์เป็นคนเหนือบ่ค่ะ
แฟน
เพราะว่ามันมีอันเดียว
อืมแฟนคนเหนือเชียงใหม่
อ๋อ
แม่บ้านเป็นคนเหนือ
มันมีเมนูอย่างเดียวสิคะถึงมันจะหมดเร็ว
อืมอืมเอาพี่น้องสำหรับ เช้านี้คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเช้าๆครับผมขอบคุณครับ